ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ก็นี่เราก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่กันอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะจะพามาบุก MCM นะคะ พาชมคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ก็คือ Spring Summer 2022 และที่สำคัญที่สุดจะพามาชมกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ GRETL นั่นเอง จะแซ่บแค่ไหนจะปังยังไงไม่รอช้า ขออนุญาตเรียนเชิญเข้าไปในร้านด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็เช่นเคยนะคะ ขอกราบสวัสดีคุณบีคนดีคนเดิมของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บีจาก MCM Siam Paragon ค่ะ
เป็นธรรมเนียมไปแล้วว่าเมื่อมีคอลเลกชันใหม่เราจะต้องได้เจอกัน ครั้งนี้เป็น Spring Summer 2022 ไม่รอช้าตอนนี้รายละเอียดแบบยืนสะพายแบบเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตพาไปชมก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ
อ่ะทางไหนเดี๋ยวรบกวนคุณบีผายมือนิดนึง
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เชิญด้านนี้นะคะมาค่ะตาม
<laughs> ค่ะ
ครั้งนี้ Spring Summer 2022 กระเป๋ารุ่นใหม่ก็คือ GRETL นะคะ นี่ค่ะก็เหล่าบรรดาสาวงามที่อยู่ข้างหลังดิฉันตรงนี้นะคะ ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีตัวล็อกแบบนี้นะคะ นี่คือรุ่น GRETL ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็น It Bag ตัวใหม่ของ MCM ด้วยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นสาวก MCM แล้วใส่ห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดจริงๆ รุ่นใหม่มาแรงมาก ใบแรกเลยนะคะ ไหนๆก็จะหยิบแล้วเราก็ต้องหยิบคอนยักไปเลยสิคะนี่เลย คือถ้าเกิดไม่หยิบคอนยักใบแรกเนี่ยแบบว่านอกจากสาวๆจะแบบงงแล้วเนี่ยแบบว่าน้องเขาก็จะงงว่าทำไมไม่หยิบฉัน <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ GRETL นะคะ ลักษณะของกระเป๋า GRETL เนี่ยจุดเด่นมันจะเป็นยังไงคะคุณบี
จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็มีจุดเด่นพิเศษคือเป็นสายโซ่ mix กับสายหนังค่ะใช่ค่ะจุดเด่นใช่
ก็คือจะเป็นเชนผสมหนังแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกใบมาพร้อมสายนะคะ และที่สำคัญที่สุดทุกคนตรงสายนะคะ ขออนุญาตให้ดูนิดนึงปึ๊บ นี่เก๋ๆเปิดมานะคะ เห็นไหมว่าตรงสายของเขานะคะ เขาถอดสายได้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถถือเป็น clutch bag ก็ได้ หรืออยากจะ cross body หรือเราอยากจะเป็น shoulder ก็ได้ ง่ายๆกุบๆอุ้ยใส่กำลังดีมากเลยอ่ะ แอบขอส่องนิดนึง อ๋อโอเคสายก็คือแบบว่าขนาดอะ fix มาให้ก็จริงแต่แบบนั่นมาก เพราะว่าตัวจีจี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงตัวบางเท่าไหร่ <laughs> นะคะ เวลาเราสะพายมันก็ไม่ได้เต่ออะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณผู้หญิงที่สูงกว่าจีจี้หรือว่าอาจจะตัวพอๆกันหรืออะไรเอาเรียกได้ว่าถ้าดิฉันสะพายได้ทุกคนสะพายได้ <laughs> นึกออกมา
ช่องข้างหลังมีช่องได้ด้วยนะคะคุณจีจี้ค่ะ
นี่อ่ะให้ดูนะช่องข้างหลังแบบนี้อุ้ยแล้วช่องใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่ข้างในโทรศัพท์เขาก็จะเน้นฟังก์ชันให้ใส่ข้างในได้
ใช่
แต่เชื่อเถอะเกิน 90% เสียบตรงนี้ แล้วก็หันมาข้างหน้านะคะ เปิดมาปุ๊บ นี้เลย ยังจะอุตส่าห์มีช่อง card case ให้นะคะ เป็น 1 2 3 นะ แล้วช่องกลางใหญ่อยู่นะทุกคน เห็นขนาดกระทัดรัดแบบนี้แต่ผมไม่เล็กนะครับ ดูสิ คุณบีนี่คือใส่แบบใส่เจลแอลกอฮอล์ได้หลายขวดอยู่
ได้ค่ะ
<laughs> ที่สำคัญมีช่องซิปค่ะทุกคนให้มาแบบใหญ่ๆ จุกๆ นี้เลย ใด ๆ ที่สำคัญไม่อยากให้หล่นหายอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นเศษเหรียญ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไรรู้ปะมาแบบหลายแบบหลายลายหลายสีหลาย material แบบว่าเลือกกันให้ตาแตกไปเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เราจะดูทุกสีเลยดีไหมคุณบี
ดีค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆนะ Visetto อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำเลยค่ะ แล้วตรงลายเขาก็คือจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็ถ้าเป็นสีคอนยักฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสีทองนะคะ
ทอง
เอานี้เอาลำพังแค่material เดียวเนี่ยก็เลือกยากแล้ว ทองก็เท่เงินก็ปังอะไรแบบนี้ ขอราคาเลยค่ะคุณบี
24,500 บาทค่ะ
24,500 บาทค่ะ ต่อมาแบบที่ 2 ของ g r e t e l นะคะ ก็คือทางนี้เลยขออนุญาต เลือกยากอีกแล้วว่าทำไม คุณต้องแบบเติมอะไรนิดเติมอะไรหน่อยแล้วแบบลุคที่ได้มันแตกต่างกันถึงเพียงนี้ คือเมื่อกี้คือแบบเราได้กลิ่นอายความเดินทางได้อะไร แต่อันนี้จะมีความแบบดูมีความ luxu มากขึ้น แบบว่ามีความฉ่ำมีความออกงาน มีความแบบ professional look ได้ ไปงานแบบ evening ได้ใด ๆ ได้ จริงๆ Visetto เนี่ยเป็นลายที่คลาสสิกนะ แต่ชาว MCM ทุกคนทำให้มันเป็นสิ่งแซ่บไปแล้ว เห็นปุ๊บแล้วรู้สึกแบบมี energy แบบมีความมันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาทันทีที่เราเห็นลาย Visetto แบบนี้ นั่นแหละ ชื่อของเขานะคะ ตัวนี้ก็คือ GRETL in Leather Block นะคะ ใครที่เป็นคนแบบว่าชอบแบบความหนังความฉ่ำของงานหนังแบบเนี้ย อันนี้คือจะจุกมาก ให้ดูทุกคนสวยมากเลย แสดงว่าตรงแบบ detail ตรงนี้คือเป็นหนังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนสีคอนยักนี่คือฉ่ำมาก สวยอร่ามมากเลยนี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ MCM สาขาพารากอนนะคะ แบบว่าอยู่ตรงแยกราชประสงค์ก็ยังมองเห็นเลยเอาจริงๆความฉ่ำของนางนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะมา 2 สีเช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นสีคอนยักกับสีดำนะคะ สี black อันนี้เลย ถ้าเป็นสีดำนะคะฮาร์ดแวร์ก็คือจะเป็นสีเงิน จริง ๆ แล้วมันจะเงาวิงมากเลยนะที่ทุกคนเห็นมันเป็น wrap พลาสติกนะคะอ่ะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคอนยักฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสีทองแบบเดียวกันสะพายไหมลองไหนๆก็ไหนๆจะได้เห็นภาพอันนิดนึง เฮ้ยมันก็จะดูหรูขึ้นมาเลยอุ้ยอย่างนี้ราคามันจะต้องต่างกันเยอะมากเลยดิเพราะว่า
เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
หล่อเท่าไหร่คะ
ใช่ 25,600ค่ะ
อุ้ยนิดนิดมากนิดมาก แล้วด้านในก็เหมือนกันเนาะก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลย
เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
นะทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือจะตัวนี้ค่ะคือจะเป็น leather block นะคะ ลองสะพายสีดำมา กับชุดนี้ได้ไหมอะ ได้มาเฮ้ย แล้วมันแมนไปปะ ไม่เนอะโอเคเนาะเออว่ะจริงด้วยอะเฮ้ยใบมันกำลังดีจริงๆคือมันหรูแล้วมันเท่คือมันดูแบบทะมัดทะแมงไปด้วยอะไรเงี้ยเออไหนลองถือแบบในลักษณะเป็นคลัชดู แล้วเราชอบอย่างหนึ่งตรงที่อะไรรู้ปะปกติส่วนใหญ่พวกกระเป๋าที่เป็นแบบ mini crossbody ทั้งหลายอะถอดสายไม่ค่อยได้นะ ด้วยความที่เป็นใบเล็กแล้วเขาก็จะติดตั้งสายมาพร้อมกันไปเลย แต่ว่าอันนี้นะคะ นอกจากจะถอดสายได้แล้ว พื้นที่เขาข้างในนะคะ ก็กว้างมากพอที่จะใส่สายตัวเองไปได้ในขณะเดียวกันที่เราใช้งานโดยการใส่ของสัมภาระของเราได้ เฮ้ยตรงนี้คือแบบจีจี้มองว่ามันซ่อนรูปมากเลยได้แอบให้เพื่อนๆดูข้างๆนิดนึง ตัวนี้ไม่บางนะ แต่ก็ไม่ได้หนาถึงขั้นว่าแบบสะพายปุ๊บแล้วมันจะไม่สวยอะไรแบบเนี้ยเออ อันนี้ก็คือโอเคมากนะคะ อยากให้มีไซส์ใหญ่กว่านี้ เป็นโรคจิตเนาะ
อย่าง
เวลาเจอไซส์ใหญ่ก็อยากให้มีไซส์เล็ก เจอไซส์เล็กก็อยากให้มีไซส์ใหญ่ เพราะเรารู้สึกว่าหน้าตามันสวยแบบ เนี่ยดูดิเห็นป่ะแบบ overall ของเขาดีไซน์มาแบบเป๊ะมากเลย สรุปแล้วก็คือเหมือนจะตัดสินใจได้ว่าเป็นคนชอบ leather block ใช่ปะ ยังค่ะ ยัง อย่าเพิ่งรีบไป ฉันเพิ่งเริ่ม <laughs> เมื่อกี้เราพาไปดูแล้วนะคะสองแบบเรามาดู GRETL ตัวที่ 3 กัน ก็คือคุณคนนี้นั่นเองนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ GRETL Cubic Jacquard Monogram นะคะ ก็คือทุกอย่างตามชื่อเลย1 Cubic คุณเห็น Cubic ไหม มันเป็นบล็อกไง มันเป็นบล็อก cubic อย่างนี้ MCM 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 อย่างนี้ก็ได้อะตัวนี้นะคะบอกเลยฉ่ำมากหนึ่งเลยคือ material ใหม่ของ MCM เนี่ย ที่เพิ่งมาในเร็วๆนี้เลยนั่นคือแจ็คการ์ดครั้งนี้เป็นแจ็คการ์ดลายใหม่ ใหม่ทั้ง material ใหม่ทั้งลวดลาย ในส่วนของที่เป็นแจ็คการ์ดเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นผ้าแจ็คการ์ดก็คือผ้าทอลายนั่นเอง และส่วนตรงขอบของเขาจะเป็นหนังตรงฮาร์ดแวร์นะคะ ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น MCM ที่เป็น buckle แบบนี้ แล้วก็ข้างหลัง นี่ข้างหลังเห็นลายยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ สวยนี่อ่ะแล้วแอบสัมผัสให้ดูแล้วกันสำหรับ material ที่เป็นแจ็คการ์ดเนาะนี่อ่ะหนึ่ง เปิดปุ๊บ อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นช่องใส่การ์ดนะคะ ก็จะเป็นหนังสีเดียวกับตัวฝาของเขานะคะ แบบนี้เลยแล้วก็จะมีโลโก้ MCM อยู่ข้างในตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ช่องซิปนะคะ ก็เหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่าง แต่ต่างกันตรงลาย ซึ่งจริงๆแล้วลายนี้เราแบบเร็วๆนี้แอบเห็นเซเลบดาราเริ่มสะพายเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าเราต้องการที่จะซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งอะในช่วงเนี้ย เราว่าลายนี้จริงๆอะมันกำลังมานะ บอกเลยแล้วก็คือจะบอกว่าปีนี้แจ็คการ์ดมาแรงมาก จริงๆมันก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คือการันตีได้เลยว่าเป็น material ที่แบบมาแรงจริง ๆ แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วเป็นคู่สีที่สวย อันนี้เป็นดำเหรอคะ เป็นดำเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่แบบพอมันผสมกับแบบตัวที่เป็น cubic อันเนี้ยมันดูแบบมีความออก
ใช่ค่ะ
navy navy นิดนึงด้วยซ้ำเหมือนคล้ายๆสีน้ำเงินเข้มมากๆ แต่จริงๆมันสีดำ ขอไปส่องกระจกอีกที <laughs> เฮ้ย สวย ไม่ละคือแบบตัวลายกับไอตัวแบบฮาร์ดแวร์สีทองตัวเนี้ยมันขับออกมาให้ทุกอย่างดูฉ่ำออกมาดูแบบป๊อปออกมาเป็นแบบมิติมิติออกมาเลยอย่างเงี้ย อยากทราบราคาค่ะ
26,400 บาทค่ะ
26,400 บาทค่ะ อันนี้คือราคาก็คือจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่เกินหลักพันอยู่ดี เฮ้ยลายนี้ดีอ่ะ เออมันฉ่ำอ่ะ นิดนึงขอออกนอก GRETL นิดนึงไหนๆเห็นลายตรงนี้นะ อันนี้เป็น backpack
Backpack ค่ะ
นะคะ เนี่ยอันนี้ก็สวยอ่ะ น่ารักอะทุกคน แอบให้ดูข้างหลังนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะคุณคนนี้ค่ะ Rockstar นะคะ ลายแบบจุกๆ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย ใส่ของได้เยอะแน่นอนตัวนี้ แอบอยากรู้ว่าสายเป็นยังไงอ่ะ
เป็นสายหนังค่ะ
อ๋อ อุ้ยเป็นหนังแบบหนังสายใย เนี่ยนะคะ แล้วตัวนั้นล่ะตัวข้างใน
ตัวนี้จะเป็น cross body ค่ะ
นี่นะ อุ้ยแต่จริง ๆ แล้วอันนี้ก็คือแบบขึ้นไหล่เป็น shoulder ได้อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
สวยพี่ออยเฮ้ยนี่ดีเนาะเขามีให้สองสายเหรอ
มีสายเดียวแต่สามารถต่อเป็นยาวได้ค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
สามารถต่อให้เป็น cross body ได้นะ
ใช่
แล้วก็อีกนิดนึง อีกนิดนึง ก่อนที่จะ move ไปอีกหนึ่ง material ที่อยู่ในตระกูลของ GRETL ก็เอา tote ไปเลยสิคะ ใหญ่มากค่ะ จุกมากเลย เฮ้ย สวยมาก ที่สำคัญมีใบลูกด้วย เพราะฉะนั้นก็คือแบบที่สุดของความคุ้ม และให้ดูลายค่ะ ให้ดูลาย ลายแบบฉ่ำๆ โอ้ นั่นแหละค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ มาเมื่อกี้เราเข้า material jacquard แล้วไซนะคะ ขอเรียนเชิญ vintage jacquard มาณที่นี้เลย ใครที่โดนลายนี้ตกไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะคะ ซีซั่นนี้นะคะสำหรับรุ่น GRETL ก็มาจ้า แอบเห็นว่าทำเป็น double chain ได้ด้วย
ใช่
เฉพาะตัวนี้ใช่ไหม
จริงๆได้หมดค่ะ เขาทบสายลงไปได้เลยค่ะ
เอาเหรอ เลิศจังเลย จริง ๆ ก็ได้หมด อุ้ยถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปคาเฟ่ได้เหมือนกัน อะไรอย่างงี้ โอ้ใช่ไหมน่ารักเนาะ ตัวนี้นะคะเป็น vintage jacquard นะคะ ก็สวยเก๋ก็คือลายก็คือเป็นลาย Viseto นั่นแหละนะ แต่ว่าก็คือตรงนี้เขาเป็นทอลายทุกคนเห็นไหมสวยมาก นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างใน โอ้โห ดูแบบสีหนังฉ่ำมากนะคะ แล้วก็ตัว lining ข้างในก็คือแบบเป็นผ้า canvas นะคะ ได้อารมณ์แจ็คการ์ดเหมือนกัน สวยมาก แบบนี้ แล้วก็แน่นอนค่ะ คือพอเขาเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย ฟังก์ชันทุกอย่างจะเหมือนกันเลย มีช่องข้างหลังให้ เนี่ยสีสวยสะพายแล้วก็จะขึ้นมากนะคะ อันนี้ชื่อสีว่าอะไรคะ
Blue ค่ะ
สี blue เลยเนาะ
Blue ใช่ค่ะ
แล้วคุณคนนี้ล่ะคะ สีอะไรเอ่ย
Grey ค่ะ
สี grey นะคะ blue กับ grey อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแนวไหน
ใช่ค่ะ
อันนี้มันก็จะออกแบบหวานๆกว่า สมมติเราชอบใส่ชุดแบบสีพาสเทล สีเบจอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆ สีแซ่บๆใบนี้ก็ตัดได้นะ แต่ถ้าเกิดเราชอบแบบออกให้มันดูขรึมๆคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเงี้ยอ่ะไปสี grey อันนี้สวยมากเลยทุกคนลองดูสิหุยนี่แบบสวยแล้วดูแพงมาก เพราะอะไร คือพอเราเก็บสายไปอันนี้คือเป็นคลัชแบบ ไม่ได้ดูเป็นกระเป๋าที่ถอดสายบางใบถึงจะถอดสายได้เอาไปถือเป็นคลัชเนี่ยมันดูว่าถอดล่างมานึกออกไหมแต่อันนี้ก็คือแบบตั้งใจอยู่แล้วเลยนะคะ จากทางแบรนด์เนี่ยตั้งใจอยู่แล้วให้ถือเป็นคลัชก็ได้ เพราะฉะนั้นคือเราจะแบบไปงานไปอะไรก็คือได้เต็มที่เข้างานไปแล้วอะไรเงี้ยเราถือเราถ่ายรูปเราแบบเราหันไปเจอคานาเป้เราอยากกิน <laughs> เราก็เปิดฝาแล้วเราก็สะพายแล้วเราก็จะกินคานาเป้ได้อย่างแบบว่าไรๆต่อทอเต็มผืนรับเต็มตื่น อะไรแบบนี้มัน functional มาก ที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังคืออยากให้เห็นภาพนึกออกไหมเพราะเวลาเราไปงานแต่งหรืออะไรเงี้ยชิจี้ไปนะไม่กินอะไรเลยนะไม่ใช่ห่วงสวยนะ ไม่มีที่วาง ไม่ <laughs> มีที่วางของอะไรแบบนั้นนะคะ เอ๊ะแต่จริง ๆ แล้วอันเนี้ยพอมันเป็นแจ็คกาดที่มันเป็นสี blue แบบเนี้ยมันก็ได้อารมณ์เดนิมไปอีกแบบนะ จะว่าไปนอกจากหวานมันยังเท่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราลองสะพายดูเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้คือ it bag <laughs> สีนี้คือ it bag สำหรับเราแล้ว ขอสะพายสีดำด้วย สวยไหมอะ เอาหรออย่าฉีดยาเพื่อนหล่อหน่อยดูสิโอ้ว่ามันได้จริงอะขอราคาค่ะ
26,400 ค่ะ
เอาเท่ากันเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คการ์ดนะคะ ราคาเท่ากันเลย ก็ 26,400 นะคะ
400 ค่ะ
อะไรเงี้ยไหนๆก็ไหนๆลองใส่มือถือดูมา มีมือถือมา นิดนึง อันนี้นะคะ มา อันนี้ Pro Max นะคะ ได้ไหมอะทุกคนไหนมาลองลุ้นดู ได้ค่ะ ได้เลย ไม่ต้องสืบ หลวมๆค่ะ ได้จริงๆ ปิดได้อะไรได้ กรุบๆ ได้อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมถูกทุกข้อ เขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้วเผลอแป๊บเดียวพาไปดูทั้งหมด 4 แบบแล้วนะสำหรับ g r e t l นะคะ มีอีกไหมคุณบี มีอีกเหรออู้ตายแล้ว
มี อีกค่ะ
ถามปุ๊บมีปั๊บ <laughs> หรือยังไง อยู่ตรงไหนอันนี้เลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะจะเป็นสีสันนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
โอเคเป็นรุ่นแบบสีสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น Cubic เหมือนกันทุกคน
ใช่ค่ะ
เป็น Cubic โลโก้ leather นะคะ นี่เลย ตรงเนี้ยก็คือจะเป็น Cubic เป็นตัวหนังนะคะ ที่เขาแล้วเขาทำเป็นแบบว่าเป็นนูนขึ้นมา นี่ไงทุกคน MCM
ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมสายเขา เฮ้ย อันนี้สีอะไรอะคะ
Vibrant Yellow ค่ะ
ซึ่งพอมันอยู่กับฮาร์ดแวร์สีทอง แบบนี้แล้ว ส่งกันมากเลยทุกคน มันดูอร่าม เรืองรอง ดูเรืองรอง ดูสิ ตัวนี้คือเป็นหนังล้วนเลย
ใช่ค่ะ
ทุกคนแล้วเป็นหนังแต่สีแบบน่ารักขนาดนี้ นี่ไงมีสีชมพู เพราะฉะนั้นก็ตรุษจีน and วาเลนไทน์รวบตึงควบคู่ไปเลยอะไรแบบนี้นะ จริง ๆ สวยมาก มีกี่สี
มีสองสีค่ะ
สองสีนะเอาก็คืออันนี้อ๋ออันนี้เป็นคอนยากเหรอ
มีคอนยากอีกหนึ่งสีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย น่ารักมาก ทุกคน สีน่ากินมากนี่พูดเลยหรือหิว แล้วตรงนี้มันเป็นนุ่มๆด้วยพี่อ้อย อันนี้คือเป็นสีคอนยากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงที่เป็นตัว leather logo ตัวนี้นะคะ เป็นหนังเหมือนกัน แล้วเราก็ทำเป็นอีกสีหนึ่งนี่ไง
ใช่
MCM อุ้ยลายนี้สวยอะอยากเห็นเต็มๆอะสวยมากนะคะ แล้วก็ข้างในก็เช่นเดียวกันก็คือจะมีแบบว่าเป็นช่องกลาง มีช่องหลัง แล้วก็ช่องซิปนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องแบบนี้นะอ่ะขอราคาหน่อยค่ะ
27,600 บาทค่ะ
หนังล้วนนะยังไม่ถึง 30,000 อีก โอเคเลย 27,600 บาททุกคน เห็นสีชมพู อันนี้ก็คือเป็น GRETL เหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
Gretel เหมือนกันค่ะ
มา โอ้เฮ้ย นี่คือหนังล้วนไปเลยเราก็ยิ่งทำให้ตรงนี้เด่นขึ้นมาเนอะจริงๆโหดูหนังดิ อันนี้เมื่อกี้บอกเป็นหนังอะไรนะคะ
ตัวนี้เขาจะเป็น Spanish Leather ค่ะ
เป็น Spanish leather นะคะ นี่ดูสิเห็นปะเนี่ยมันจะมีลายหนังอยู่ประมาณนี้เนาะโหของจริงสวยฉ่ำมากทุกคน เฮ้ยแบบนี้มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบอะทุกคนดิ ใช่ไหมแบวมากเลยอะดูแบบน่าทะนุถนอมมาก บางคนแบบชอบแต่งตัวแบบว่าเรียบๆชอบแต่งตัวแบบว่าสบายๆหรืออะไรงี้นะเราว่าอันนี้ได้เลยอะแล้วสีน่ารักมาก อันนี้สีอะไรสีชมพู
สี Plumeria ค่ะ
สี plumeria นะคะ เป็นสีแบบเหมือนแบบ pink plumage แบบ pink ขนนกอะไรอย่างงี้เนาะไหนดูซิดูสีอุ้ยน่ารักอะดูเป็นแบบว่าลูกสาวเจ้าพ่อมากเลย <laughs> ไม่ใช่คุณหนูนะ ดูเป็นลูกสาวเจ้าพ่อมากเผื่อจะใกล้ใกล้ตรุษจีนแล้วอะไรอย่างงี้วาเลนไทน์อะไรอย่างงี้น่ารักมากเลย ทุกคนกระเป๋าสีชมพูแบบฉ่ำๆที่มันไม่ได้เป็นแบบโอ้โหชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยหายากนะ อันนี้นะคะ สวยสวยสวย อันนี้มีสีเดียวเหรอคะ จริงเหรอมีสีถามไม่ได้เลยมี อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแบบว่าเหลืองสว่างสว่างทุกคนออกแบบว่าสีนีออนที่มัน break step ลงมาให้มันดูแบบว่าดูละมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูดิพอมาวางไว้อย่างเงี้ยละมุนมาสวยเนาะเนี่ยเป็น color block ที่ดีมากราคาเท่ากันไหมคะกับตัว
ใช่ค่ะ
Cubic
ตัวนี้จะอยู่ที่ 26,800 ค่ะ
26,800 ค่ะ โอเคเลย อุ้ยนี่เผลอแป๊บเดียวคือดูครบแล้ว มีทั้งหมดหลาย material มากนะคะ ตั้งแต่ตัวที่เป็น Viseto นะคะ ตัวคลาสสิกเนาะแล้วก็ Viseto ที่เป็น leather block นะคะ แล้วก็ Cubic Jacquard ตัว Vintage Jacquard นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น leather logo เนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นหนังล้วนเลย ก็คือครบแล้วนะคะ วันนี้ที่เราพามาอัปเดตกันจุกๆ แต่ยังไม่จุใจเลยอะดูเพิ่มอีกนิดอีกหน่อยได้ไหมไหนๆก็ไหนๆนะคะ เนี่ยทุกคนเข้ามาหน้าร้าน น่ารักมาก น้องหมาเฟรนชี่เป็นพันธุ์โปรดของจีจี้ด้วยนะ French Bulldog อ่ะ อันนี้เขาเป็น bucket นะ มีทั้งหมด 2 สี ตัวนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เหมือนกันใช่ไหมคะโอเค Spring Summer 2022 นะคะ
ใช่ค่ะ MCM ใช่ ใช่ค่ะ
ร่วมจอย Animal Clan นะคะของ MCM กันนะ เพราะว่าอันมีทั้งกระต่ายก็แล้วหมีก็แล้วแกะก็มาอะไรก็มาเฟรนชี่ก็มา น่ารักมากเลยทุกคนแล้วแบบเฮ้ยอะทำถึงมากคืออะไรคือแบบมีหัวน้องออกมาเลยจ้า พูดเลยว่าใครที่เป็นคนชอบ friendship เป็นพิเศษเนี่ยคือแบบว่าโดนตกอย่างแรง ราคาเป็นไงอะ
ราคาดีค่ะคุณจีจี้
สำหรับ bucket นะคะ
ใช่ค่ะ
23,700 นะคะ
ใช่ค่ะ
มี 2 สีเลยนะ แล้วถ้าเป็น card holder
6,700 ค่ะ
ว้ายราคาดีจริง ๆ เลย อันนี้ต้องซื้อ <laughs> อันนี้ต้องซื้อเลย น่ารักมาก ๆ เลย สีไหนดีอะทุกคน
บัว
จีจี้ชอบสีนี้อ่ะสีเขียวชมพู เกิดวันศุกร์ใครเกิดวันศุกร์ต้องใช้กระเป๋าตังค์สีเขียวชมพู ทั้งเขียวและชมพูเลย นี่มาแล้วนะครับ น้องเอ็มพับมาแล้วนะครับ คือแบบเหมือนเล่นเสียงแบบเสียงเหมือนเล่นกับน้องแล้วอะไรเงี้ย ใครเกิดวันศุกร์ใบนี้ <laughs> นี่อันนี้ก็คือจะเป็นสีแบบ สีครัวซองอุ้ยชื่อก็น่ากินไปหมด
สีคอซองค่ะ
สีครัวซองนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเหลืองนะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นสีดำม่วง Dahlia Purple นะคะ อุ้ยอันนี้ก็ของใหม่หรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้รุ่นอะไรอะคะ
เป็นเคสโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์รุ่นอะไรอะ
12 12 Pro ค่ะ
13มีไหม
ยังไม่มีค่ะ
หรอไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเชียว อันนี้มาด้วยกันเลยใช่ไหมคะท่อนแขนนางรำเนี่ย <laughs> มาด้วยฮัลโหล รับโทรศัพท์ อะไรอย่างงี้เท่าไหร่คะ
1,300 ค่ะ
หนึ่งโอ้ย10,000กับ300
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีโปรท้ายรายการเดี๋ยวลองดูใบนี้น่ารักมากคุณบี อันนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นเพามินิค่ะ Color Splash
โอเคค่ะ เป็น pouch mini นะคะ เป็น color splash ด้วย สีน่ารักมาก สีครัวซอง กับสีเหลืองนะคะ แล้วตัวชมพูนี้มาด้วยกันไหม
จะแยกค่ะ
แหม
<laughs>
แต่ทุกคนมันสีหวานมากเลยอะวาเลนไทน์นะวาเลนไทน์มาวาเลนไทน์นะ อุ๊ย อันนี้เป็นการ์ด ทุกคนมันเป็นการ์ดเคสที่จีจี้ชอบ เพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่งสีสวยน่ารักมาก แล้วก็ใส่การ์ดได้หนึ่งสองสามสี่หมุนมาทางนี้ห้าหกเจ็ดแปดไม่พอข้างบนมีอีกเก้ามีอีกไหม <laughs> ไม่มีแล้วนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่
6,400 บาทค่ะ
6,400 บาท แล้วอันนี้เป็น mini pouch ดูสายซะก่อนสายอันนี้นะคะ เป็นสายแบบอันนี้ขออนุญาตใส่เข้ามาเลยอะเพราะว่ามัน match กันแล้วแบบน่ารักมาก แล้วสีเป็นสีครัวซองด้วย สายอันนี้นะคะ ก็คือเป็น chain ปัดให้มันแบบเป็น matte อะเป็นเหมือนรมควันนิดนึง แล้วก็เป็นสีทองที่สวย เป็นสีแบบทองอ่อนๆนะมันละมุนฉ่ำวาวมาก เท่าไหร่คะ
18,900 ค่ะ
18,900 นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนิดนึง ข้างในมีอีกสายหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ สามารถ cross body ได้ด้วยค่ะ
ซึ่งพอเรา cross body เสร็จเราก็จะทิ้งน้องโซ่อยู่ข้างหน้าไหม ก็ย่อมได้ อยากจะทำอะไรก็ทำได้ แอบเหลือบไปดูข้างบนด้วยขออนุญาต นี่ อุ้ยหน้าตาคล้ายๆกับ GRETL เหมือนกันนะ ใกล้เคียงนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันไหมคะ
เป็น body เดิมค่ะ แต่ว่าเพิ่มมาตรงนี้เป็นสีใหม่ค่ะใช่ค่ะ
สีใหม่ สีสวยพี่ออยละมุนมากเลยจริงๆ โอ้โห แล้วหนังแบบเนียนตึงมากนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่ามิลลี่นะคะแต่ว่าเป็นสีใหม่นะคะ
Color
เป็นสีครัวซอง สวยฉ่ำมากเลย นี่ใช้รองพื้นสีอะไรจ๊ะ แบบว่าหน้าตึงฉ่ำวาวมาก แอบเห็นข้างหลังมีรู สามารถทำเป็น belt bag ได้นะคะ นี่ขออนุญาต นี่เอาเป็นสายผ้าแบบนี้นะ แล้วก็ข้างในนะคะ วันนี้ก็ใส่ของได้เยอะไม่ต้องสืบเลยนะ แล้วก็มีช่องหน้าให้อย่างนี้นะคะอ่ะอยากทราบราคาค่ะ
29,200 บาทค่ะ
29,200 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนสายของเขานะ ก็คือเป็นสายผ้าแบบนี้ปุ๊บ นี้เลย นี่ทำเหมือนกับว่าเราติดสายไปแล้ว สวยเนาะเอ้ยจริงๆ แล้วว่าอันนี้ก็จริงๆแบบคุณผู้ชายก็น่าใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วขนาดเขาจะใหญ่กว่าตัว GRETL ที่เมื่อกี้เราพาชมนะคะ แล้วแถมด้านหลังเนี่ยมีรูสอดเข็มขัดได้ เราจะใส่กับ any เข็มขัดของเราก็ได้ หรือเราจะใส่กับสายของเขาเองก็ได้ เพราะว่าตรงนี้แล้วอะแอบเห็นว่ามัน adjust ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบเอวเท่าไหร่ก็ดึงมันไปเลยสิจ้าแบบนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบคือนี่ค่ะ เขามีห่วงอันเนี้ยให้คล้องพวกแบบเคสต่างๆ AirPod case Coin Purse อะไรต่างๆ ได้นะ เพราะฉะนั้นคือเราอยากจะแต่งให้มันเป็น multi แค่ไหน จะเอาน้องเฟรนชี่มาคล้อง จะเอาน้องหมงน้องหมีกระตองกระต่ายมาใส่ charm ได้หมด จริงชอบอันนี้ โอเค แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลย ทุกครั้งเลยค่ะที่ดิฉันมาเยือนสาขานี้คือจะต้องมาแบบทักทาย Hello my friend ตรงนี้มากเลย เพราะว่าทุกครั้งนะคะกระเป๋าปังๆ จะต้องอยู่บนคุณคนนี้ แล้วครั้งนี้ก็คือรุ่น Multi Pochette in Viseto นะคะ เป็นกระเป๋าที่เป็น multi แต่มาเป็นทรงใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบเป็น pouch หรือเป็น pochette นะคะ pochette ก็คือจะเป็นกระเป๋าทรงยาวๆ แล้วแบบแล้วก็มีซิปรูดแบบนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 3 ใบ ใบแรกนะคะ ก็คือจะเป็น mini pochette เลยแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือจะเป็นขนาดแบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็มีสาย chain ให้ด้วย และครั้งนี้เป็นสายหนักอุ้ยเฮ้ยเราได้สายที่เป็นลาย Viseto ด้วยอะแล้วก็มีตัว
ใช่ค่ะ
coin purse ตัวนี้นะคะ ติดมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นคือรวบตึงความแซบของตัว Viseto ไว้เนี่ย แทบจะครบถ้วนมาก เพราะว่า 1 เป็นตัวสีขาว ตัวสีดำ แล้วก็ตัวสีคอนยาก แล้วกับสายด้วยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะคือปกติกระเป๋า pochette อ่ะก็คือจะเป็นผู้หญิงสะพายซะส่วนใหญ่แต่นี่คือแบบว่าเชื่อว่าเป็นความตั้งใจที่เอามาให้หุ่นผู้ชายใส่ดู ซึ่งก็ได้อยู่ไม่ได้ดูถือกระเป๋าให้แฟนเลยนะ ดูแบบถือเป็นกระเป๋าตัวเอง <laughs> นึกออกมาแล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็คือจะมีตัว detail ที่เป็นแบบสายโซ่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเมื่อไหร่เราแยกใบเราเอาสายโซ่ไปถือเป็นใบจิ๋วแยกออกมาได้ จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณพาคนที่คุณรักมาค่ะ แล้วเขาซื้อใบนี้ไป แล้วคุณก็ให้คนที่คุณรักเนี่ยสะพายใบนี้สีดำก็ได้ แล้วเราก็ใส่ใบนี้ <laughs> นะเพราะเราเป็นคนที่เขารัก <laughs> นะคะ แล้วก็ดึงใบนี้ออกมา ก็ได้เราประกอบแยกร่างได้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้เท่าไหร่คะ
35,300 ค่ะ
35,300 ค่ะ ก็คือเหมือนกับได้กระเป๋า 2 ใบกับอีก 1 coin purse เนาะ35,200 นะคะ และได้สายด้วยแต่สายถอดไม่ได้เนาะเฮ้ย สายถอดได้เหรอ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นโคตรคุ้มทุกคน สายถอดได้จริงด้วย มีรูอยู่ ตรงนี้ นี่ มันผลักลงไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าสายโซ่ตัวนี้ใส่กับสีขาวได้ หรือสายโซ่ตัวนี้เอาไปแยกชิ้นกับสีดำได้ หรือสายอันนี้เอามาใส่กับน้องขาวได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แอบเห็นเหมือนกันว่าสายนี้มีรูให้ 2 อันเลย 35,300 ทุกคน โอ้โห ฟินค่ะ โอเค มาถึงช่วงที่น่าสนใจ นั่นก็คือมีโปรโมชั่นไหมอ่ะ
มีค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ เหล่าเลยค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้ที่มีนะคะ 1 ชิ้นลด 5 2 ชิ้น 10 3 ชิ้น 15%กันไปเลยค่ะ
พูดว่าชิ้นนั่นแปลว่ารวมกับอะไรก็ได้
ได้หมดเลยค่ะที่เป็นสินค้าราคาปกติค่ะ
โอ้ my god เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะรวมกับ card holder น้องหมาก็ได้เนาะ หรือสายกระเป๋า เข็มขัดหมวกใดๆได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึง 28 กุมภาค่ะ
โอ้เลิศมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นราคาทั้งหมดทั้งมวลที่เราพาไปชมมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือ 1 ชิ้นลด 5 2 ชิ้นลด
10 ค่ะ
3 ชิ้นฟาดไปเลย 15%ถ้าอย่างนั้นเราก็จัด 3 สิจ้าจะรออะไรอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ สามารถช็อปได้ทุกช่องทางเลย มาที่หน้าร้านได้ทั้ง 5 สาขานะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 2 ก็คือทาง Line Official นะคะ @MCM Thailand ค่ะ เข้าไปช็อปกันในนั้นได้เลยนะคะ ส่งฟรีด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ MCM New Collection Spring Summer 2022 นะคะ แล้วก็ New It Bag ใบใหม่อย่าง GRETL นะคะ โอเค แล้วเร็วๆนี้นะคะ มีอะไรแซ่บๆ เราจะพามาให้ชมกันเช่นเคย วันนี้ขอบคุณคุณบีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ